มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ขนมอยู่นี่ขนมอยู่นี่ไป มานี่เร็วๆมาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ขนมอยู่ทางนี้ลูก ทางนี้เออไป ไปขนมอยู่ทางนี้เออไปนู่นขนมนู่น ไป ไปเด้อเร็วๆ อุ้ย ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วๆลุกขึ้น ไปเอาขนมเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว แอะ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  แอะเอาขนมไปลุก ลุกขึ้นไป อึ๊บอัพเออไป